นะฮะซีแกรมกับความฝันเชิญค่ะ ยังไงเอ่ยความฝันความฝันซีแกรมคืออะไร
ตอนอื่นก็ต้องขอขอบคุณพ่อบิ๊กแล้วก็ครูชินจังนะคะที่ให้หนูมายืนบนเวทีแบบนี้ เพราะว่า ยังไง แต่ก่อนหนูก็เป็นเด็กบ้านๆเนาะที่เอียงล่ะ
เออ
ที่แบบย่าพาไปดูหมอลำ ทุกปีจะมีหมอลำ หนูก็ชอบ
ชอบดูหมอลำชอบร้องหมอล
หนู ใช่ ชอบชอบหมอลำ แล้วก็เลยเริ่มมาชอบหมอลำ แล้วพอช่วงปีใหม่อย่างเงี้ยหนูจะเป็นเขาดาวบ้านปู่อย่างเงี้ยหนูก็
ำอืม
ไปร้องเพลง หนูก็ได้เงินกลับมาเก็บทุกครั้งแล้วก็ หนูก็ไปร้องตามงานบุญอย่างเงี้ยครับไปขอร้องได้สปกติไม่ได้ติปเยอะขนาดนี้นะ
อืม
ได้เยอะสุดตอนที่หนูร้องตามบ้านๆก็คือพันเดียว
อืม อ่าก็ดีใจมากแล้วตอนนั้นเด็กๆอืม
เยอะสุด ใช่ครับ ตอนนี้ก็ดีใจมากที่ได้มายืนบนจุดบนเวทีนี้ก็แล้วก็มีมาลัย มีบ้านฮัก
อืม
มันคือความฝันของหนูเลยแหละ ที่หนูจะได้มายืนบนเวทีแบบนี้ครับ
แล้ววันนี้หนูได้มายืนแล้วหนูหนูคว้าฝันของหนูได้แล้วหนูหนูจะทำยังไงกับความฝันหนูต่อไป
หนูก็จะทำให้ดีที่สุดครับกับความฝัน
อืม
ครับ
อ่ามีอะไรอยากบอกอีกไหมคะ
อยากจะบอกก็คือหนู หนูเคยบอกแต่ในแชทอย่างเงี้ยนะครับ ความลับที่หนูอยากจะบอกพ่อบิ๊กกับครูชินจังก็คือ หนูรักครูชินจังกับพ่อบิ๊กนะครับ
อืมนี่เองนะฮะจุดเริ่มต้นนะฮะที่ได้เจอกับซีแกรมแล้วก็เจอกับ บอสยังไงเอ่ย
ครับก่อนอื่นเลยก็ต้องขอขอบพระคุณบอสนะครับซึ่งจุดเริ่มต้นผมหลายๆคนก็รู้แล้วแหละว่าเป็นมาอย่างไงนะครับแต่ผมก็วันนี้ผมมาผมก็อยากมาบอกความในใจนะครับว่าผมเองก็รักบอสมากๆนะครับอยากให้
ค่ะ อ่า อืมอืม
บอสรู้ไว้นะครับซึ่งจริงๆแล้วผมก็ไม่ได้คิดว่าผมจะมีโอกาสมายืนอยู่บนเวทีมาจับไมค์ร้องเพลงอย่างสง่างามแบบนี้หรอกผมก็คิดเพียงแค่ว่าผมอยากส่งเสริมเด็กนักเรียนคนหนึ่งที่เขามีความฝันที่เขาอยากเป็นศิลปิน
อืม อืม
เห็นความมุ่งมั่นของเขา
อืม
แบบเมื่อก่อนผมไปสอนอยู่ที่สาวัตถีใช่ไหมครับ
ค่ะ
เวลามีงานอะไรเงี้ยเวลาผมไปร่วมกับชุมชนก็จะเห็นน้องซีแกมไปร้องคาราโอเกะหรือแบบไปยืนดูพี่ๆข้างเวทีไปดูหมอลำไปดูอะไรอย่างเงี้ยแบบเราเห็นแววตาของเด็กเราสงสารเรานึกถึงตัวเองตอนที่เป็นเด็ก
อืมอืม อืมอืม อืม
เราอยากมีโอกาสแบบนี้บ้างเราอยากจับไมค์ร้องเพลงเราอยากแบบนี้ผมก็เลยลองหาโอกาสให้เขาพยายามหลายที่มากครับพยายามหลายที่ส่งไปหลายที่มาก
ค่ะ อืม ค่ะ
แต่ก็ก็เหมือนกับแบบเขาก็ไม่ได้
อ่า
สนใจอะไรเราหรอก
ยังยังไม่ถึงเวลาของเราเขาอาจจะยังไม่ใครมีใครมองเห็น
ใช่ไม่ถึงเวลาของเรา ใช่ครับจนมาเจอกับอันนี้ขออนุญาตพูดถึงนะครับเพราะว่าเขาเป็นผู้มีพระคุณเนาะ
ได้ค่ะ ได้
จนมาเจอแม่ยุ้ยอันนี้ก็ต้องขอขอบพระคุณด้วยนะครับที่เอ่อจนผู้ใหญ่บ้านฟินแลนด์ได้มาเห็นนะครับซึ่งผู้ใหญ่บ้านฟินแลนด์มาเห็นก็ได้มารับซีแกม
ค่ะค่ะ อืม อืม
ก็ทุกคนก็รู้จักดีนะครับพี่มาเดี่ยวแต่ว่า
ค่ะ
ผมก็ไม่รู้เหมือนกันว่าผมจะได้มายืนจับไมค์เราก็คิดแค่ว่าจุดประสงค์ของเราคือเราอยากส่งเด็กขึ้นเวทีร้องเพลงอย่างสง่างาม
อ่า ให้เด็กตามความฝันไปแต่ไม่ได้คิดนึกถึงตัวเองหรอก
ใช่ครับไม่ได้ตามความฝัน ใช่ครับพอหลังจากนั้นพอไปขึ้นเวทีก็
อืม
เอฟ ซี ก็ให้การตอบรับเราแบบอยากส่งเสริมเราด้วยแบบอยากสนับสนุนเราด้วยซึ่งตอนนั้นผมก็คิดว่าผมอยาก
อืมอืม
มากับซีแกรมแบบให้เขาสนิทกับพี่ๆในวงก่อน
อืมอืม
ใช่ครับอยากให้เขาคุ้นเคยอยากให้เขาสนิทกับพี่ๆในวงเราไม่ได้คิดว่าเราอยากมาอยู่จุดแบบมาร้องเพลงมีเพราะว่าเราเองก็เป็นคนที่เสียงไม่ดี
อืมอืม
เอฟซี
ค่ะ
ก็รู้นะครับเราก็เป็นคนที่เสียงไม่ดี
อืม
จนสุดท้าย บอสก็มาเจอมรสุมนะครับก่อนที่ก่อนหน้านี้ผมก็คิดไว้แล้วว่าหลังจากที่ซีแกรมสนิทกับพี่ๆหรือว่าไปกับพี่ๆได้ผมก็จะ
อืมอืม
วางมือจากตรงนี้แล้วก็กลับไปสอนเด็กนักเรียนใช่จะกลับไปสอนเด็กนักเรียนก็ไม่ได้คิดว่าจะมาอยู่บนเวทีแบบนี้นะครับก็คิดว่าอยากจะกลับไปสอนเด็กนักเรียนผอก็พูดอยู่ว่าอย่าทิ้งโรงเรียนนะอะไรเงี้ย
จะถอยแล้ว อืมอืม อืมอืม อืม
จนสุดท้าย ผมก็ เห็นบอสเจอมรสุมช่วงนั้นก็ถือว่าเป็นมรสุมยิ่งใหญ่ของแกเลยในชีวิตแกนะครับเราก็ด้วยความที่ว่าเรารักและเราห่วงมาก
อืม
เราก็เลยตัดสินใจนะบอกกับท่านผอแล้วก็ได้บอกกับเด็กนักเรียนนะครับเพื่อที่จะมา สู้กับบอสเพื่อที่จะมาเคียงข้างกับบอสและคำที่บอสพูดในวันนั้นคือเป็นคำที่
อืมอืม
ผมนึกถึงเมื่อไหร่ผมน้ำตาจะไหลทุกทีเพราะว่า
อืมอืม
วันที่บอสตัดสินใจออกมาตั้งค่าย ผมก็ได้คุยกับบอสบอสเองก็ คือผมสงสารสงสารแกมากๆเลย
อืม
แกบอกว่า เธออย่าถิ่มฉันเด้อ
อืม
ฉันบ่มีเงินดอก แต่ฉันสิพาเธอเฮ็ดสิพาเธอหา
อืม
จนว่า เธอถ้าเบิ่งฉันโลดจังซี่แหมเฮาก็บ่คิดว่า
อืม
บอสจะสามารถทำได้ขนาดนี้
อืม
ซึ่งตอนนั้นบอสก็ คิดแค่ว่า
วันนี้เรายังไม่เห็นอะไรเลยเคว้งคว้างกลางทะเล
แมนยังไม่เห็นอะไร แมนครับผมก็สงสารอยู่
แต่วันนี้มาถึงทุกวันนี้เรายังไงบ้าง
ใช่ครับผมผมก็ผมก็สงสารบอสแบบ หนึ่งคือแบบ คำเว้าเราแบบ เลียตูนแล้วแห้ง
อืมอืม
หนึ่งคือแบบออกมามือเปล่าเนาะ
อืมค่ะ
ออกมาก็ออกมามือเปล่าแบบไม่มีอะไรเลยแบบจะมาสู้สิมาสู้อยู่ขอนแก่นทั้งทั้งที่บ่ฮู้ว่าขอนแก่นจัง
อืม เป็นจังใดแบบใดมีอย่างอืม
แมนแมนครับแมนครับก็ ตัดสินใจมามาสู่มาก็ถือว่าเราสู้แห้งนะครับจนแบบ
อืม
มีซุมื้อนี้เห็นแบบความสำเร็จของทุกคนในโตเกียวมิวสิคแล้วก็ของบอสผมก็ดีใจนำบอสดีใจนำบอสแล้วก็
อืม
ดีใจนำเรา
ค่ะ
ในมือที่แบบเราบ่มีแบบ ให้ว่าแบบตัวคนเดียวเนาะออกมาสู่บ่มีหยังจักอย่างเลย
อืม
มันจักสิเว้าจั่งใด
อื
<laughs> มันมันตื้นตันใจไหมครับ
ม แต่วันนี้ก็ อยู่ตรงนี้แล้วนะฮะ
ใช่ครับอยู่ตรงนี้ผมก็อยากบอกบอสว่าผมก็จะสู้กับบอสเคียงข้างบอสตลอดไปไม่ว่าจะยังไงนะครับบ่ว่าสิเป็นจั่งใดก็สิอยู่หม้องนี้ล่ะ
อ่า อ่า
ครับอยู่จนแบบ บ่เพิ่นบ่เอาพุ่นล่ะ <laughs> ครับผม
โอเคก็เป็นความในใจของ ครูชินจังนะฮะตั้งแต่
แม่นครับก็
ครั้งแรกจนครั้งแรกจริงๆจนจนมาถึงวันนี้
แม่นครับ
นะคะ
ซึ่งเองเราเฮาเฮาก็บ่ได้ตั้งใจบ่ฮู้เนาะครับว่ามันสิเป็นจั่งซี้แม่นบ่พี่เดียว
อ่า
ก็คิดแค่ว่าอยากมาส่งเด็กน้อยแบบพอเขาสนิทพอเขาคุ้นเคยกับพี่ๆแล้วเฮาก็สิกลับไปสอนไปหยังซี้นะ
อ่าแต่วันนี้มีคนรักชินจังเยอะแยะมากมายเลยเกินฝันไหมเกินคาดไหม
ครับก็ เกินคาดมากครับก็ต้องขอขอบพระคุณด้วย
อืม
ซึ่งถ้าไม่มี โตเกียวมิวสิคไม่มีผู้ใหญ่บ้านฟินแลนด์บ่มีบอสผมก็บ่มีพี่พี่แม่แม่เอฟ
อื
ซี
ม
นะครับโดยเฉพาะแบบเฮาแม่นบ่ครับจังชินจังไปยังตลาดนัดไปซื้อของไปหยังผู้ใดสิฮู้จักคันบ่ฮู้จักนำผู้ใหญ่บ้านฟินแลนด์ทุกมื้อนี้ก็ให้ว่าได้แบบ
อืม อืม อืม
คนฮักเฮานำญ้อนว่าบ่ได้มีผู้ใหญ่บ้านฟินแลนด์แม่นบ่ครับ
ค่ะ
แม่นครับก็ คือทุกมื้อนี้มีทุกมื้อนี้ได้มีรถขี่มีซุอย่างก็ก็ญ้อนบอสนี่แหละครับเป็นหยังถึงฮักฮักจากใจจริงครับ
อ่าขอบคุณชินจังค่ะ
ขอบคุณครับ